Got my mojo working, but just don't worry, on you. Got my mojo working, but just don't worry on you. Got my mojo working, but just don't worry on you.
ตอนนี้เราก็วิ่งมาใช่ไหม นี่ที่แต่ละคน
แล้วเรา กดอีกทีก็ standby
ใช่พอกดอีกทีก็หยุดอะไรอย่างเงี้ย
ห้องน้ำไปในวัดเหรอพี่
ไปขอดูเสื้อหน่อยดิ
เอาข้าวป่ะครับ
ลองท้อง
ครับครับครับลองท้องเสือไหมครับ
สนใจจะบอกได้บล็อกชลบุรีมี
ครับพี่ ที่โคราชเสริงสาง
คือ
อำเภอเสริงสาง
อยู่4 คนพี่ได้
เรื่องที่ว่า
นั่งกินมีดนตรีฟังด้วย
เงินทองเธอก็มีเหลือใช้ซ้ำยังมีความสวยชาพาคนโชคร้ายนอนให้ยา ผมมาบ้าน สี่โค้งสี่โค้งจมูกโด่ง
สี่โค้งตรงไหน สี่โค้งสี่โค้งจมูกโด่งสี่โค้งตรงไหน
จมูกโด่งสี่โค้ง
สี่โค้ง
จมูกโด่งสี่โค้ง
โอเคครับตอนนี้นะฮะ กลุ่ม อุเทนถวายนะฮะ Blue Rider Blue zone riders ตอนนี้เรากำลังติดต่อ วงดนตรีนะครับเพื่อจะไปเล่นให้กับกิจกรรมพวกพี่น้องเราที่จะเจอกันในวันนี้ตอนเย็นนะฮะเนี่ยตอนนี้กำลังดูกันอยู่นะฮะ
5 โมงเย็นเจอกันนะ
นี่5 โมงเย็นนะ
แคปิตอลนะพี่นะ
แล้วพี่หัวแดงบอกเขาเรียบร้อยแล้วเงี้ย
5 โมงเย็นเจอที่แคปิตอล ตั้งแต่5 โมงจนถึงทุ่มหนึ่ง โอเคนะครับพี่เจอที่แคปิตอลสวัสดีครับรุ่นอะไรเอ่ย
อ้าว คุย
64
เอ้ามี64มา
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับเราเพิ่งเจอ64เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ
5 โมงเย็น
สุขนะครับ
เก่งมากนี่นะครับเป็นสจกุยนะฮะรุ่น 64 นะครับเป็นรุ่นพี่เรานะฮะแล้ววันนี้เราติดต่อไปแล้ว
โคราชครับโคราชไปโคราชติดต่อสจกุยครับผม
ครับผม มีอะไรก็ติดต่อได้นะคนในพื้นที่นะครับครับ
ขอฟังบทเพลงจังหวะ
หายไปไหนกันหมดผมงง
จังหวะกระชุ่มกระชวยสักเพลงหนึ่งนะครับเรื่องราวของ ความไม่เท่าเทียมทางสังคมนะครับเรื่องราวของ ยังบอกกับประเทศไทยอยู่นะครับ ตราบใดที่เรายังเดิน กัน
อันนี้รถสจกุยครับผม
อ๋อครับผม โอ้คันนี้คือคันงามเลยนะเป็นไข่มุกมาเลยนะครับพี่ เป็นรุ่นอะไรนะพี่ฮะ
รถไกด์ CVO ครับ
โอเคครับ สังเกตนะฮะดูสติ๊กเกอร์นะครับด้านหน้านะฮะ Blue zone riders นะฮะ ครับ ยังสวยครับคันนี้
Got my mojo working, but just don't worry, come you. Got my mojo working, but just don't worry, come you. Got my mojo working, but just don't worry, come you. We're going down Louisiana to get me mojo hair. Going down Louisiana to get me mojo hair. I'm going down Louisiana to get my mojo hair. Got my mojo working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 , but just don't worry, come you. I'm going down Louisiana to get me mojo hair. I'm going down Louisiana to get me mojo hair. I'm going down Louisiana to get my mojo hair. Got my mojo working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 , money. Just don't worry, come you. Just don't worry, come you. Just don't worry. Got my mojo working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 , money. Just don't worry, come you, babe.
ท้องเสียคือกินใช่ เขาบอกได้เมื่อกี้แฟนเขาบอกว่าดูเด็กดูเด็ก ยัง
เอาละครับนี่พี่เสือนะครับครับ
งานนี้ไม่มีแก๊ง
ครับ
คลาสสิกไม่รู้กูไม่มีแก๊งไหนแต่มาได้
ครับ แน่นอน
บูโซนมาได้หมด
แน่นอนอุเทนถวายเราแน่นอนแน่นอน
จบ จบจบ จบด้วยจบด้วย
คืออุเทนถวายเขาจัดมาครับ
นะครับกิจกรรม ระดับเขาใหญ่
เอ้า พี่เด็ดพี่เด็ดสวัสดีพี่สวัสดีพี่
สวัสดีครับ ต้องมาด้วยกันต้องมาด้วยกัน
แน่นอนแน่นอนพี่
ไม่ได้อยากอะไรมากมายนะครับ
แน่นอนแน่นอน แล้ว ตาซุปเปอร์ไฮเวย์ เดจอน แน่นอนแน่นอนเพื่อนเรานะครับคนนี้มาจากสุราษฎร์นะครับ
แต่เช้าตัวว่ากูขับไทอ้าไม่มีมาแล้วไงก็เลย
เพื่อน S65 นะฮะ นี่นะครับเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งฮะเพื่อนเรามาฮะ แน่นอนจริงๆเพื่อนเอสเรา
จะยุ่งงานแล้วเดี๋ยว
เป็นมาลำเดียวเลย
ไอ้นุกติดงาน
ได้ยินบอกมาร่วมกับเพื่อนที่กรุงเทพ
ไอ้เขา ยังไม่มาถึงเขาออกมาบ่าย 3เลยเกียรติรอ ไม่พวกทีม ลูกดำขวาน บ่าย 3
ครับอันนี้คืออาร์มนะฮะที่กลุ่มไรเดอร์ที่เขาทำนะฮะเรายังรอรับการบริจาคอยู่นะครับตอนนี้ มาจากโดยพี่ก้องคนนี้เลยนะครับ <laughs> ครับนี่พี่น้องเราทั้งนั้นนะครับพี่น้องเราครับผม
ไปแต่7
ได้การรับการสนับสนุนจากพี่หัวแดงนะครับนี่ดูนะครับวัตถุดิบนะฮะแล้วก็มาจากพี่หัวแดงนะครับ
แต่คนเมื่อกี้พี่ปืน ไม่ใช่เมื่อกี้ เขาทำน้ำประปาที่ชลบุรีทำน้ำประปาแล้วก็ช่วยค่าดนตรีมา 5,000 ช่วยค่าดนตรีมา 5,000
รู้จักพี่ตัวจริงแล้ววันนี้ เก่งจริงว่ะ
แน่นอนแน่นอนจริง
นับถือ
โอ้ไม่เป็นไรพี่ ครับหน้าที่แห่งนี้ก็คือดินแดนพระอาทิตย์ไม่ตกดิน และผมเชื่อว่าในงานวันนี้คงมีอะไรที่เป็นไฮไลท์ครับ